งานวิจัยใหม่พบว่าสมองมนุษย์มีอยู่ ห้า ช่วงวัย แล้วสมองวัยรุ่นเนี่ยมันอยู่กับเราจนถึงอายุ สามสิบสอง ปี โอ้ ชอบมากเห็นด้วย เจมส์ กัลเลเกอร์เนี่ยก็บอกว่าตลอดช่วงชีวิตของเรา สมองเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างและประสิทธิภาพในการทำงานครั้งใหญ่ๆ รวมทั้งสิ้น สี่ ครั้งด้วยกัน ผลการศึกษาล่าสุดที่ได้จากการสแกนสมองของคนสุขภาพปกติดี สี่พัน คน ซึ่งมีตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงคนชราอายุ เก้าสิบ ปี พบว่าสมองของคนเนี่ยนะฮะแบ่งออกได้เป็น ห้า ระยะตามช่วงวัย แต่ว่าความเป็นสมองวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ได้สิ้นสุดลงตอนอายุ สิบหก สิบเจ็ด ไง มันสิ้นสุดลงตอนอายุ สามสิบสอง ปี ช่วงอายุซึ่งแบ่งห้วงเวลาของวิวัฒนาการของสภาพหลักความคิดของสมองเนี่ยนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาซึ่งสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขวัย เก้า ปี สามสิบสอง ปี หกสิบหก ปี และ แปดสิบสาม ปี แต่ละระยะจะมีรูปแบบการเชื่อมของเซลล์ประสาทในสมองซึ่งแตกต่างกัน ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของสหราชอาณาจักรตีพิมพ์ผลการศึกษานี้ลงในวารสาร Nature Communications โดยพบว่าสมองของมนุษย์ในระยะวัยรุ่นจะคงอยู่กับคนเราได้นานหลายสิบปีตั้งแต่วัยเพียง เก้า ขวบ ไปจนถึงช่วงต้นของวัยเลข สาม ก็คือ สามสิบสอง แหละที่มักจะคิดว่าเป็นวัยกลางคน อันนี้เป็นข้อสรุปของผมอยู่แล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวัยกลางคนตอนอายุ สามสิบ คือหลักความคิดของมนุษย์มันยังมีความเป็นวัยรุ่นในหลาย ๆ เรื่องจนถึงอายุประมาณเกือบ สี่สิบ ด้วยซ้ำสำหรับผมมัน anecdotal มากเลย มันทำให้ผมคิดว่าเออใช่ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นการศึกษาที่พิสูจน์นะฮะ ผลการศึกษานี้ช่วยให้เราเข้าใจได้มากขึ้น ว่าเหตุใดอัตราความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม และโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตผันผวนขึ้นลงจนต่างกันไปในแต่ละช่วงของชีวิต ทีมผู้วิจัยเขากล่าวว่าผลการศึกษานี้จะช่วยเราเข้าใจมากขึ้นว่าเหตุใดอัตราความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม และโรคที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตจึงผันผวนขึ้น แต่ผมคิดว่ามันทำให้เราเข้าใจแล้วว่าพฤติกรรมของคนช่วงที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ช่วงที่ตอนบรรลุนิติภาวะแต่ผมเคยคิดเรื่องนี้มานานแล้วคือว่าจริงๆแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเกิดขึ้นในวิธีการคัดกรองสังเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากในยุคสมัยซึ่งพอคุณอายุ สามสิบ กว่า โดยเฉพาะถ้า สามสิบห้า ขึ้นไปหรือ สามสิบสอง สามสิบสาม เนี่ยวิธีการคิดหลายเรื่องวิวัฒนาการของการประเมินความเสี่ยงหลักของการเชื่อมประเด็นในแต่ละเรื่องมันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากยุคสมัยตอนที่คุณอายุ ยี่สิบ กว่า แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักความคิดวิธีการคิดเกี่ยวกับแต่ละเรื่องของคุณในยุคสมัยอายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มันยังไม่โตฮะ หรือมันอาจจะโตก็ได้ issue คือว่าโดยหลักความคิดของคนน่ะสิ่งที่คุณคิดตอนอายุ สิบหกก็ถึงอายุ ยี่สิบห้า คุณก็ยังคิดอยู่ มันเปลี่ยนจริงๆตอน สามสิบ กว่า แต่นั่นเป็นเรื่องของหลักวิธีการคิดวิธีการประเมินความเสี่ยง บทความนี้เขาสรุปมากกว่านั้นเขาบอกว่าสมองวัยเด็กก็คือแรกเกิดถึง เก้า ขวบ สมองวัยรุ่นคือ เก้า ขวบถึง สามสิบสอง ขวบ สมองผู้ใหญ่คือ สามสิบสอง ขวบถึง หกสิบหก ขวบ สมองคนชราตอนต้นคือ หกสิบหก ถึง แปดสิบสาม ถูกต้องถูกต้องเลย ก็คือว่า หกสิบหก ถึง แปดสิบสาม เนี่ยเอาจริงๆอ่ะคือชราตอนต้น ผมถึงไม่เคยเห็นด้วยเลยเวลาคนบอกว่าอายุ หกสิบ แก่หรืออะไรเงี้ยหรืออายุ สามสิบ เป็นผู้ใหญ่คือ สามสิบ มันก็ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นักหนาแล้วฮะหกสิบ ก็ไม่ได้แก่นักหนาแล้วฮะอ่าคราวนี้แก่จริงๆคืออะไรล่ะ สมองคนชราตอนปลายนั่นไง แปดสิบ ไป Mid life จริงๆในทางความคิดเนี่ยมันคือ สามสิบ กว่าถึง หกสิบ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ น่าสนใจว่าอย่างนี้ อเล็กซ์ มาลส์ลีย์ผู้นำทีมวิจัยเขาบอกว่าสมองมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยจะปรับตัวตอบสนองต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอ แต่อย่างไรก็ตามผลการศึกษาล่าสุดชี้ว่าการพัฒนาการและความเสื่อมถอยของสมอง ไม่ได้ดำเนินไปในรูปแบบเดียวกันตลอดชีวิต สมองปรับเปลี่ยนโครงสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทตลอดชีวิต โดยจะมีการเสริมความแข็งแกร่งหรือทำลายเครือข่ายการเชื่อมต่อเดิมอยู่เสมอ โดยความเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่เป็นแบบแผนเดียวกันทุกครั้งทำให้มีความผันผวนและเกิดเป็นระยะต่างๆในการปรับเปลี่ยนตามช่วงวัย ทีมผู้วิจัยยังบอกได้ว่าการแบ่งสมองออกเป็นระยะต่างๆตามช่วงวัยนั้นจากข้อมูลดิบในผลการทดลอง ซึ่งแบบแผนเหล่านี้ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนออกมาเอง โดยการศึกษากับกลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่ อาจจะมีส่วนช่วยทำให้สังเกตความแตกต่าง ระหว่างสมองแต่ละช่วงวัยได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตาม สมองของแต่ละคนอาจจะเข้าสู่ช่วงวัยต่างๆได้เร็วหรือช้ากว่าผู้อื่นสมองห้าระยะนี้แบ่งออกเป็นสมองวัยเด็กระยะหรือช่วงวัยแรกอวัยวะสำคัญนี้โดยสมองจะเพิ่มขนาดเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันจะเร่งขจัดเครือข่ายการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทเก่าหรือไซแนปที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ยังเป็นตัวอ่อนในครรภ์ด้วยประสิทธิภาพการทำงานของสมองในวัยนี้จะไม่สูงเท่ากับสมองในระยะอื่น โดยอาจจะเรียกได้ว่าทำงานแบบสุ่มเหมือนเด็กเล็กที่เดินเปะปะไปรอบๆสวนสาธารณะ เมื่อเห็นอะไรเตะตาน่าสนใจก็จะแวะเข้าไปดู แทนที่จะเดินทางอย่างมีจุดหมายจากจุดเริ่มต้นไปยังปลายทางที่ยังตั้งใจไว้ สมองวัยรุ่นคือระยะของการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน คือเริ่มตั้งแต่อายุ เก้า ขวบเป็นต้นไปและการปรับโครงสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทสมองในระยะนี้จะมีประสิทธิภาพเพิ่มพูนขึ้นกว่าเก่าหลายเท่า ทั้งยังเป็นระยะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเชิงลึกมากที่สุดในบรรดาสมองระยะต่างๆ อย่างไรก็ตามนี่เป็นช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงจะเริ่มเกิดอาการของโรคทางจิตเวชได้มากที่สุดด้วย นอกจากนี้ช่วงเวลาที่สมองเข้าสู่ระยะวัยรุ่นยังประจวบเหมาะกับการที่ร่างกายส่วนอื่นเริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยหนุ่มสาวทว่าสมองในระยะนี้จะคงอยู่กับตัวเราได้ยาวนานกว่าที่คิด แม้จะล่วงเลยช่วงวัยรุ่นตอนปลายเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วก็ตามดร.มาลส์ลีย์กล่าวเน้นย้ำว่านี่คือช่วงระยะเดียวของสมองที่ทำงานได้โดยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยความสามารถที่จะเพิ่มขึ้นมานี้จะไปสนับสนุนการทำงานของสมองหลายส่วน และจะขึ้นสู่จุดสูงสุดในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสอง ซึ่งน่าประหลาดใจอย่างยิ่งที่สมองวัยรุ่นยังคงอยู่กับเราได้ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี อันนี้ผมไม่ประหลาดใจเลย เพราะว่าสำหรับตัวผมเองมันก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอด ไอการเปลี่ยนแปลงในวิธีการคิดแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนบรรลุนิติภาวะอายุ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือความขัดแย้งของหลักการด้านกฎหมายซึ่งมนุษย์สร้างขึ้นมากับข้อเท็จจริงของวิธีการปรับเปลี่ยนของสมองมนุษย์เนี่ย timing และจังหวะในเรื่องของอายุเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติทางกฎหมายนะฮะสมองผู้ใหญ่นี่คือระยะเวลาที่สมองมีเสถียรภาพและเกิดความเปลี่ยนแปลงน้อยมากโดยสมองจะคงอยู่ในระยะนี้ได้ยาวนานสูงที่สุด สามสิบ ปีแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นบ้างก็จะเป็นไปอย่างเชื่องช้าเมื่อเทียบกับระยะสมองวัยรุ่นยิ่งไปกว่านั้นประสิทธิภาพในการทำงานของสมองจะไม่เพิ่มพูนมากขึ้นแต่กลับจะเริ่มถดถอยในระยะนี้ด้วย แนวโน้มดังกล่าวสอดคล้องกับการคงที่ของระดับสติปัญญาและบุคลิกภาพที่เริ่มคงตัวในวัยผู้ใหญ่ เป็นสิ่งที่หลายคนได้ประสบกับตนเองมาแล้วโอเคสมองคนชราตอนต้นคือสมองคนชราเข้าสู่ระยะช่วงปี หกสิบหก ปี แต่การย่างเข้าสู่ภาวะดังกล่าวจะไม่ทำให้เกิดการเสื่อมถอยของสมองในฉับพลันอย่างทันที แต่จะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแบบแผนการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทภายในสมอง แทนที่สมองทุกส่วนของคนวัย หกสิบหก ปีขึ้นไปจะร่วมกันทำงานโดยสอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียว สมองของคนวัยชราตอนต้นจะเริ่มแยกกันทำงานเป็นส่วนๆมากขึ้น ไม่ต่างจากนักร้องดนตรีที่ดังแล้วแล้วก็แยกวง แม้ทีมผู้วิจัยทำการศึกษากลับกลุ่มตัวอย่างอย่างมีสุขภาพสมองดีแล้วก็ตาม แต่สมองของคนวัยชราตอนต้น เริ่มมีสัญญาณของโรคสมองเสื่อม และความดันโลหิตสูงปรากฏขึ้นแล้ว ซึ่งภาวะเหล่านี้ยิ่งจะทำให้สมองเสื่อมถอยมากขึ้น สมองคนชราตอนปลายคือสมองมนุษย์ที่เข้าเข้าสู่ระยะสุดท้าย ในตอนที่มีอายุได้ แปดสิบสาม ปี นักวิทยาศาสตร์มีข้อมูลเกี่ยวกับสมองของคนวัยนี้น้อยมาก เมื่อเทียบกับคนวัยอื่นที่สามารถอาสาสมัครสุขภาพดีมาสแกนสมองได้ง่ายกว่า อย่างไรก็ตามทีมผู้วิจัยพบว่าความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นในวัยนี้ คล้ายกับสมองของคนชราตอนต้นเพียงแต่ว่ามีความเสื่อมถอยและปรากฏอย่างชัดเจนกว่าดรมอสลีย์ก็บอกสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งสำหรับเธอก็คือว่าสมองระยะต่างๆ สอดคล้องลงตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในชีวิตได้พอดิบพอดี ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่วัยหนุ่มสาว การเกิดปัญหาสุขภาพเมื่อมีอายุมากขึ้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งสำคัญ เช่นการเป็นบิดามารดาของคนในวัยเลข สาม ทีมผู้วิจัยระบุว่าการศึกษาครั้งนี้ยังไม่ได้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างหญิงและชายที่อาจส่งผลกระทบต่อการวิจัยตัวอย่างเช่นคำถามที่ว่าภาวะหมดประจำเดือนในหญิงทำให้มีผลต่อสมองในช่วงวัยชรามีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่นะฮะส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทสารสนเทศหรือ Neuroinformatics นะครับ Duncan Ansell เนี่ยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และเป็นสมาชิกของทีมวิจัยคนหนึ่งเขาบอก บี บี ซี ว่าภาวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของระบบประสาทสุขภาพจิตและก็ประสาทวิทยาล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กับรูปแบบการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทสมอง อันที่จริงแล้วความแตกต่างในเรื่องนี้สามารถทำนายถึงการเกิดปัญหาเกี่ยวกับสมาธิจดจ่อการใช้ภาษาการจดจำและการเกิดพฤติกรรมต่างๆได้ศาสตราจารย์ทาร่าสไปซ์โจนนะฮะจากศูนย์เพื่อการค้นพบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางสมองแห่งมหาวิทยาลัยเอเดนบะระของสกอตแลนด์แสดงความเห็นในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผู้ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้ว่านี่เป็นการศึกษาที่เจ๋งมากโดยชี้ให้เห็นว่าสมองของคนเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนตลอดช่วงชีวิตหนึ่งของเราผลศึกษานี้สอดคล้องลงตัวกันเป็นอย่างดีกับความรู้สึกความเข้าใจในปัจจุบันเรื่องของความชราภาพของสมองผมไม่ได้มองว่าที่ศึกษาเรื่องนี้มันสำคัญมากในเรื่องของชราภาพเลยฮะคืออันนี้มันเป็น มันเป็นหล่มที่นักวิทยาศาสตร์ติดอยู่กันนิดนึงว่าเออต้องทำให้มนุษย์มันอยู่ได้นานกว่าเดิมต้องไปช่วยรักษาเรื่องของอาการของโรคมนุษย์ในวัยชรา ผมไม่ได้เห็นว่ามันมีมิส t รีอะไรนักหนาเลยเกี่ยวกับอาการของมนุษย์ในวัยชราในช่วงตอนปลายหรือตอนต้น สิ่งที่เห็นอยู่ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ค่อนข้างหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณจะไปหลีกเลี่ยงปัญหาสวรรค์วิมานเพื่ออะไร คุณไป prolong death เพื่ออะไร ผมคิดว่าสิ่งที่มันน่าคิดมากกว่าก็คือว่ามนุษย์เนี่ยออกแบบระบบกฎหมายมาไอ้ระบบกฎหมายซึ่งมนุษย์ออกแบบอะมันสะท้อนสอดคล้องกับการเติบโตทางกายภาพ การเติบโตทางกายภาพเนี่ยแปลเป็นภาษาทางเทคนิคภาษาอังกฤษที่ผมแปลมาจากภาษาอังกฤษมาเป็นคำว่ากายภาพในที่นี้คือ ระบบกฎหมายซึ่งมนุษย์ออกแบบมาเนี่ยบรรลุนิติภาวะ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด whatever มันสะท้อนการเติบโตทางกายภาพ มันสะท้อน physical growth ในร่างกาย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย mental growth อะการเติบโต in your freaking brain เนี่ย maturity อะอย่าอย่าคิดว่า maturity ไม่เชื่อมกับการศึกษาในรอบนี้นะฮะ การประเมินความเสี่ยง ทัศนะ วิสัยทัศน์ทุกเรื่องอะนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงวัยซึ่งเหมาะสมที่สุดในการปกครองสังคมนะ แต่ผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้มันสำคัญยิ่ง ปัญหาแต่ละเรื่องซึ่งมันเกิดขึ้นในโลกมนุษย์จริงๆแล้ว มันเป็นเพราะ mental growth เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับ physical growth หรือเปล่า อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นปัญหา